สวัสดีครับ ฟุตบอลไทยลีก2 ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 19 นครศรียูไนเต็ด ชนะพัทยายูไนเต็ด 1-0 ฟุตบอลไทยลีก2 ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 19 จ่าฝูงเป็นของราษีสะไหลยูไนเต็ดมี 44 คะแนน ที่ 2 เป็นโปลิศเทโร FC มี 36 คะแนน ที่ 3 เป็นศรีสะเกษยูไนเต็ดมี 30 คะแนน ที่ 4 เป็นชัยนาทฮอร์นบิลมี 29 คะแนน ปัตตานีเอฟซีที่ 5 จันทบุรี FC ที่ 6 หนองบัวพิชญที่ 7 แพร่ยูไนเต็ดที่ 8 ดาวซัลโวฟุตบอลไทยลีก2 นัดที่ 19 อาทิตย์บุตรจินดา ขอนแก่นยูไนเต็ด 11 ประตู อัลเบอร์โต กูอาเว ราษีสะไหลยูไนเต็ด 10 ประตู คาร์ลอส เนโต ปัตตานีเอฟซี 10 ประตู เปโดร เอนริเก โปลิศเทโร FC 9 ประตู อิสมาเอล ซัสซี เกษตรศาสตร์ FC 8 ประตู เวลลิงตัน สมิธ โปลิศเทโร FC 8 ประตู ฟิลิปเป้ เวโลโซ ศรีสะเกษยูไนเต็ด 8 ประตู อาคารวินสวัสดี เกษตรศาสตร์ FC 8 ประตู ฟุตบอลไทยลีก2 ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 19 วันเสาร์ที่ 17 มกราคม 6 โมงเย็น แพร่ยูไนเต็ดพบเกษตรศาสตร์ FC 6 โมงครึ่ง สงขลา FC พบเชียงใหม่ยูไนเต็ด ทุ่มตรง มหาสารคาม เอสบีที พบหนองบัวพิชญะ ทุ่มครึ่ง จันทบุรี FC พบตราด FC วันอาทิตย์ที่ 18 มกราคม 6 โมงเย็น โปลิศเทโร FC พบปัตตานีเอฟซี แบงคอก FC พบขอนแก่นยูไนเต็ด 6 โมงครึ่ง ศรีสะเกษยูไนเต็ดพบราษีสะไหลยูไนเต็ด ทุ่มตรง ชัยนาทฮอร์นบิลพบนครปฐมยูไนเต็ด ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ